เพื่อนๆเคยรู้สึกแปลกๆเวลาที่เดินข้างๆหุ่นโชว์เสื้อผ้าไหมฮะ หรือว่ารู้สึกขนลุกซู่เวลาที่เห็นคนเป่าลูกโป่งซึ่งพองกำลังใกล้แตกอยู่ เชื่อได้ว่าคนที่มาดูคลิปนี้หลายๆคนนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในโรคที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยเอามาเล่าให้ฟังโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ ซึ่งบางโรคเนี่ยนะครับก็บอกเลยว่ามันเป็นโรคที่ร้ายแรงขนาดที่จะทำเราตายได้เลยนะ เอาเป็นว่าก็มาเช็คกันดูดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอะไรกันบ้าง คำเตือนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีภาพที่แบบทำให้หลายๆคนรู้สึกขนลุกขนพองจนกระทั่งดากขมิบอย่างแรงฮะ ดังนั้นนะครับถ้าหากใครกลัวว่าจะต้องขมิบดากจนเมื่อยกล้ามเนื้อก้นนะครับก็ขอให้ฟังอย่างเดียวก็ได้ กับโรคแรกฮะโรคกลัวลูกโป่งแตก เคยมีไหมครับเวลาที่เราเห็นใครเป่าลูกโป่งขึ้นมาแบบพองๆเนี่ยก็จะมีความรู้สึกกลัวว่ามันจะปริแตกออกดังโป้ง หรือกลัวว่าถ้าเกิดมีใครมาเหยียบลูกโป่งแตกดังโป้งแล้วเราก็จะช็อกตายขึ้นมาซึ่งไอ้เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาจริงนะ กับคนที่เป็นโรคที่มีชื่อว่า acousticophobia หรือว่าโรคกลัวเสียงดังครับโดยคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยเขามักจะเซนซิทีฟอะไรกับเสียงดังๆเป็นพิเศษเลย ก็เหมือนกับชื่อโรคอะครับ acoustic ที่แปลว่าเสียง ว่ากันว่าคนที่เป็นโรคนี้นะครับเขาจะเกลียดทุกอย่างที่มีเสียงดังเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีหูฟังงานรื่นเริงคือไม่ใช่แบบเป็นคนที่แค่รำคาญไอ้พวกเสียงดังอะไรพวกนี้นะแต่จะอยู่กับพวกมันไม่ได้เลยครับคือเวลาที่เขาได้ยินเสียงดังๆขึ้นมาทีไรเนี่ย ก็จะมีอาการเลือดสูบฉีดแรงหัวใจเต้นตุบๆจนกระทั่งบางคนนี่ก็ถึงกับช็อกตายไปเลยก็ยังมีนะฮะ อ๋อลืมบอกไป เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าความกลัวที่เพื่อนๆมีเนี่ยมันเป็นโรคหรือว่าเป็นแค่ความกลัวธรรมดานะครับ ก็ขอให้มาฟังอันนี้ก่อนคือบ้านเราเนี่ยเวลาจะเรียกความกลัวใช่ไหมก็จะเรียกกลัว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 หมดเลยแต่ว่าฝรั่งนะครับเขาจะมีความกลัวแบ่งเอาไว้ถึง3แบบก็คือแบบที่1กลัวแบบ fear คือเห็นแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบอยากแย้งแต่ยังมองมันได้ไม่มีปัญหาอะไร กับ2 anxiety ก็คือเริ่มมีความกังวลวิตกจริตตกขึ้นในจิตใจเล็กๆละเวลาเห็นสิ่งอะไรที่น่ากลัวเนี่ยก็จะรู้สึกมีอาการขนลุกขนพองบ้างแต่ก็สามารถยังอยู่กับมันได้นะครับ และ3 phobia คือความกลัวแบบระดับที่เห็นไม่ได้เลยนะครับพอเห็นปุ๊บเนี่ยก็จะมีอาการเหงื่อตกมือสั่นหัวใจเต้นไวอะไรแบบเนี้ย ซึ่งไอระดับโฟเบียเนี่ยแหละครับเขาถึงจะตีความว่ามันเป็นโรคแห่งความกลัว อันนี้แอดก็อธิบายเพื่อให้เราสามารถเช็คตัวเองได้นะครับว่าเราแค่กลัวธรรมดาหรือว่ามันกลัวจนเป็นโรคคือบ้านเราเนี่ยความว่ากลัวทุกอย่างที่ฝรั่งเขาใช้มาเราใช้แค่ว่าความกลัวหมดไงมันก็เลยแยกไม่ออกใช่ไหม บางคนแค่กลัวธรรมดาก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคไปแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็กลับมาสู่โรคของคนที่กลัวเสียงกันบ้าง ว่ากันว่าสาเหตุของโรคนี้นะครับมันอาจจะเกิดมาจากการที่ผู้คนคนนั้นเนี่ยเขาเคยไปมีประสบการณ์อะไรกับเสียงดังๆมาก่อนไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงระเบิดในสนามรบหรือว่าเสียงปืนเสียงก่อการร้ายอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นพอไปเจอเหตุการณ์แปลกๆอะไรแบบนี้มาเนี่ย ร่างกายของพวกเขานะครับก็จะทำการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ไปได้ยินเสียงดังแบบนี้อีก แล้วคนที่เป็นโรคนี้นะครับเขาก็จะมีนิสัยแปลกๆก็คือก่อนที่จะเปิดเครื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงหรือทีวีนะครับเขาจะลดเสียงมันให้แบบถึงที่สุดก่อนก่อนที่จะค่อยๆเปิดแล้วก็เร่งกลับมาในระดับเสียงที่เขารับได้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ทำให้เขาช็อกตายไปก่อนนั่นเอง แต่บางทีไอ้โรค acoustic phobia นะครับคนมันก็เอาไปเชื่อมโยงกับเสียงปีศาจอะไรที่ได้ยินมาแบบไม่รู้สาเหตุเหมือนกันซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าเป็นโรคได้หรือเปล่านะครับแต่เอาเป็นว่าเราก็มาต่อกันกับโรคต่อมาเลยดีกว่า Automatonophobia ชื่อมันจะยาวไปไหน เพื่อนๆเป็นคนหนึ่งไหมครับที่มีอาการเวลาเดินไปร้านขายเสื้อผ้าแล้วรู้สึกสยองกับไอ้หุ่นโชว์เสื้อ นั่นแหละครับก็คืออาการของโรค Automatona ซึ่งมันก็จะแปลประมาณได้ว่าโรคที่กลัวอะไรทุกอย่างที่เหมือนกับคนแต่ว่าไม่ใช่คนนะครับอย่างเช่นหุ่นโชว์เสื้อหุ่นขี้ผึ้งหุ่นยนต์หรือว่าพวกอะไรก็ตามที่มันขยับเองได้นะครับซึ่งเชื่อหรือไม่ว่ามีหลายๆคนทั่วโลกเลยนะที่เขาเป็นแบบเนี้ย ว่ากันว่าสาเหตุคนที่เป็นโรคนี้นะครับมันก็จะเกิดมาจากอาการกลัวอะไรที่รู้สึกแบบก้ำกึ่งอะฮะคือเรารู้ไงว่าคนมันขยับได้แต่พอไปเห็นสิ่งอะไรที่มันไม่ใช่คนแต่มันคล้ายๆคนเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะขยับขึ้นมาได้หรือเปล่าดังนั้นนะครับก็เป็นการอธิบายของความกลัวของโรคเนี้ย ซึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยไปเห็นหุ่นโชว์แบบหนึ่งตามตลาดนัดหรือเปล่านะ ที่มันจะเป็นหุ่นแบบยิ้มสยองกว้างๆตาหยีๆแล้วก็มีหัวเป็นสีๆนะครับบอกเลยแบบนั้นนะแอดเกลียดมาก คือไม่รู้ทำไมเวลาฝันร้ายทีเลยนะครับไอ้หุ่นบ้าพวกนี้มันจะปรากฏตัวขึ้นมาในฝันแอดทุกทีเลย ไม่รู้จะมีใครเคยฝันร้ายแบบนี้บ้างหรือเปล่า แต่ถ้าหากเพื่อนๆคิดว่าโรคกลัวหุ่นเนี่ยมันเป็นโรคที่แปลกแล้วใช่ไหมเราก็มาลองดูกับโรคต่อมาหน่อยเป็นไง Dromophobia โรคกลัวถนนฮะใช่บนโลกนี้เนี่ยมันมีใครที่กลัวแบบนี้ด้วย โดยคำว่า dromo นะครับมันมาจากภาษากรีกที่แปลว่าเลนรถแข่งหรือว่าเลนแข่งรถม้าอะไรพวกนั้นนะคือนึกออกไหมพวกกรีกโรมันมันก็จะมีแบบไปดูแข่งรถม้าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนที่เป็นโรคเหล่านี้นะครับจะมีปัญหาอย่างมากเวลาพวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆครับก็ด้วยความที่ว่าเขากลัวถนนเนี่ยแหละแต่ไม่ใช่แบบว่าไปเห็นถนนแล้วแบบกลัวขนลุกซู่นะ แต่มันจะเป็นอาการกระวนกระวายทุกครั้งครับที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะต้องข้ามถนนละ สาเหตุนะครับก็อาจจะเกิดมาจากการที่ผู้คนเหล่านี้เนี่ยมีความยากลำบากในการคำนวณฮะแบบว่าไม่รู้ว่าไอ้รถที่วิ่งมามันจะวิ่งมาเร็วขนาดไหนหรือว่ามันจะชนเราอะไรยังไงนะครับคือเขากะไม่ทันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นอาการโรคออทิสติกนะครับ ซึ่งจะมีอาการแบบพัฒนาทางสมองช้าครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้ความเร็วของรถที่มันอยู่ไกลโลดนู้นมันจะแวบอยู่ๆแล้วก็มาตุ้มเขาได้หรือเปล่า หรือไม่ก็จะเป็นคนอีกประเภทนะครับที่อาจจะเคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงทางถนนมาก่อน ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็พอเข้าใจได้เนอะ แต่ว่าโรคต่อมานี่สิครับคาดว่าที่บ้านเราเนี่ยก็เป็นกันหลายคนเลย นั่นก็คือโรค Ephebiphobia หรือโรคกลัววัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่นะครับ คือโรคนี้เนี่ยมันก็มักจะเกิดขึ้นกับคนที่เคยเผชิญโลกมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็มักจะมีอาการพล่ามถึงวันวานอันหวานแหววในวัยเด็กของพวกเขานะครับ ซึ่งมันก็ไม่ผิดอะไรหรอก ที่คนเราจะพล่ามถึงความหลังกัน แต่ทว่ามันก็จะมีอีก step หนึ่งครับที่พวกคนพวกนี้เนี่ยเขาชอบเอาเรื่องราวความหวานหวานของความหลังตัวเองเนี่ยมาตัดสินชาวบ้านครับ คือแบบว่าเด็กสมัยนี้ไม่ดีมันโดน spoil เยอะความอดทนต่ำไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่บ้างอะไรแบบเนี้ยจนถูกเขาเป็นไดโนเสาร์คร่ำครึล้านปีนะครับ ซึ่งเอาจริงๆการที่พวกเขากลัวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีสาเหตุนะ คือมันเป็นการกลัวในความสูญเสียนะครับ ประมาณว่าเขาเคยเป็นคลื่นลูกใหม่มาก่อนไง แล้วอยู่ๆก็จะโดนคลื่นลูกใหม่ที่ตามมาข้างหลังเนี่ยซัดทุ่มกบลงไป ก็เลยรู้สึกมีความไม่มั่นใจ แล้วก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถควบคุมเด็กรุ่นหลังๆได้อีก ดังนั้นนะครับก็เลยต้องหาอะไรต่างๆ นานามากมายเลยมาพูดเพื่อเหยียดเด็กรุ่นต่อมาให้แบบยังควบคุมได้อยู่เนี่ยแหละ ซึ่งเอาจริงๆไอ้โรคนี้เนี่ยมันก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นมาในทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละครับ อารมณ์ประมาณวัยรุ่นในวันนี้คือมนุษย์ป้าในวันหน้า แต่ทว่าอาการของคนที่เป็นโรคนี้แบบหนักๆมากๆนะครับ บางทีเนี่ยเขาก็ถึงกับมีอาการกลัววัยรุ่นเลย โดยส่วนใหญ่จะเป็นการกลัววัยรุ่นที่แบบดูเฮี้ยวๆนะฮะ คือแค่เจอหน้ากันก็ไม่อยากเดินใกล้แล้วอะ อย่างเช่นเรื่องหนึ่งของวัยรุ่นอายุ 16 คนหนึ่งฮะ ที่เขาได้ให้มาสัมภาษณ์ว่าเขาไปเจอกับคุณลุงคนหนึ่งที่มีอาการกลัววัยรุ่น คือแบบเห็นเขาเดินมาตรงฟุตบาทข้างหนึ่งใช่ไหมคุณลุงเนี่ยก็ต้องกระโดดข้ามไปเดินอีกข้างเลยครับ แต่เอาจริงๆ คุณลุงอาจจะกลัววัยรุ่นที่มีหน้าตาเฮี้ยวๆก็ได้นะ เพราะว่ามันก็มีหลายทีนะครับที่วัยรุ่นเนี่ยก็ชอบไปกร่างกับคนแก่ คุณลุงคนนั้นก็คงจะแบบปลอดภัยเอาไว้ดีกว่า และอีกโรคหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเป็นไปแล้วโดยที่ไม่รู้ตัวแหละ โดยไม่ต้องมาจำกัดเลยว่าเป็นคนแก่หรือหนุ่มสาวนะครับ ก็คือโรค nomophobia คือคำว่า nomo นะครับ มันย่อมาจากคำว่า no mobile หรือว่าไม่มีมือถือนั่นเองฮะ ตอนนี้หลายๆคนนี่ถึงกับสะดุ้งกันเลยทีเดียว แต่ว่ามาฟังอาการกันก่อน คือคนที่เป็นโรคนี้นะครับ จะต้องเป็นคนที่แบบมีมือถือติดอยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็จะรู้สึกกระวนกระวายทุกครั้งครับ ถ้าแบบไม่ได้มีมือถืออยู่กับตัว นอกจากนั้นนะครับ ก็จะรวมไปถึงคนที่มีอาการตระหนกฮะ เวลาแบบไม่ได้พกสายชาร์จมาด้วยหรือว่าไม่ได้เจอ Wi-Fi อะไรแบบเนี้ย คือแอดเองก็มีเพื่อนหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่พอเวลาไปถึงร้านอาหารแล้วเนี่ย แทนที่พวกชีจะขอเมนูก่อน กลับไปขอรหัส Wi-Fi เขาครับแม่เจ้า แต่ถ้าคนที่มีอาการโรคนี้ขั้นแบบหนักเลยนะครับ มันก็จะเป็นอาการแบบเอามือถือติดไว้กับตัวเป็นปาท่องโก๋เลยนะครับ คือไม่ว่าจะนอนจะอาบน้ำอะไรเนี่ยก็ต้องเอาเข้าไปด้วยครับ แล้วมันจะมีถุงแบบไว้ใส่มือถือไว้เข้าไปอาบน้ำคือแบบโอ้เห็นแล้วพยายามมาก ก็น่าจะพูดได้ว่า 5G นี่มันคือยาเสพติดยุคใหม่จริงๆนะ ซึ่งนอกจากโรคนี้นะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยมันยังได้นำมาอีก 2 โรคฮะก็คือโรค selfie phobia หรือว่าโรคกลัวภาพเซลฟี่นั่นเอง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าใครเห็นภาพเซลฟี่ที่จะขนลุกขนพองนะ แต่จะเป็นโรคที่แบบว่าเฮ้ยถ่ายให้เราหน่อยสิพอถ่ายเสร็จปุ๊บอุ๊ยเราอ้วนจังอะไรทำนองเนี่ยครับคือถ่ายรูปเซลฟี่ของตัวเองออกมาแล้วมันดูไม่ดี แต่พอไม่ดีเสร็จแล้วเขาก็ไม่ใช่จะปล่อยวางไงก็เก็บไปคิดเครียดเอาตัวเองเป็นโรคซึมเศร้ากันต่อไปเลยทีเดียว กับอีกโรคหนึ่งของสมาร์ทโฟนครับก็คือโรค ignoraphobia หรือว่าโรคกลัวการที่เห็น message ถูกอ่านแล้วแต่ว่าไม่ได้ตอบกลับยอมรับมาใครเป็นโรคนี้บ้างเอาเป็นว่าถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะครับมาต่อกันเรื่องต่อไปเลย Ablutophobia หรือว่าโรคกลัวความสะอาดฮะ โรคนี้เนี่ยก็คงจะไม่เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาคู่ออกเดทอะไรอยู่ชัวร์แน่ๆเพราะว่ากลิ่นครับกลิ่นมันจะมาหนักมากโดยคนที่เป็นโรคนี้นะครับเขาจะกลัวทุกอย่างที่สะอาดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอาบน้ำครับถ้าหากใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้เราลองนึกภาพเวลาเราจะจับเจ้าเหมียวสักตัวไปอาบน้ำแล้วมันตะเกียกตะกายขึ้นนะครับ อาการมันก็จะเป็นคล้ายๆงั้นเลยฮะ ซึ่งสาเหตุของโรคนี้นะครับก็อาจจะเกิดมาจากการที่ว่าสมัยเด็กๆน่ะคนเหล่านั้นนะครับเขามักจะถูกบังคับให้แบบถูกจับอาบน้ำหรือว่าโดนลงโทษโดยผู้ใหญ่โดยการจับกดน้ำอะไรแบบนี้ครับ คือไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเคยเจอไหมนะครับไอ้พวกครูสอนว่ายน้ำที่มันโหดๆอะแบบว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นแทนที่จะสอนดีๆก็จับเรากดน้ำไอ้นั่นพอมันเห็นเรากลัวมันก็ยิ่งจับกด นั่นแหละครับมันก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่สร้างโรคความกลัวนี้ให้กับเด็กบางคนนะครับคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าไอ้พวกครูพวกนี้มันจะโรคจิตอะไรขนาดไหนคนเป็นเด็กเขาก็จำได้นะเฮ้ย ซึ่งถ้าเด็กคนไหนเขาโชคดีหน่อยนะครับเวลาเขาโตขึ้นมาเนี่ยอาการกลัวน้ำพวกนี้นะครับมันก็จะหายไปแต่ถ้าเกิดคนไหนที่โชคร้ายแล้วก็อาการพวกนี้เนี่ยมันก็จะติดอยู่กับตัวเลยนะครับแล้วมันก็เคยมีคนที่ตายไปแล้วเพราะว่าไอ้โรคกลัวน้ำเนี่ยแหละครับ มันเป็นเรื่องของวัยรุ่นชาวอังกฤษคนหนึ่งครับที่เขาแบบกลัวการอาบน้ำแบบนี้เนี่ยแหละจนแบบไม่ลงโอ่งไม่ลงอ่างเลยครับแล้วสงสัยไหมว่าเขาทำความสะอาดตัวยังไง คือเขานะครับก็ใช้สเปรย์ดับกลิ่นนะครับฉีดพ่นไปที่ตัวของเขาทุกวันเลยแบบตลบอบอวนทั้งห้อง จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องเขาแล้วก็พบว่าเขาเนี่ยกลายเป็นศพแล้วครับเนื่องจากว่าเขาสูดสารบิวเทนซึ่งมันมีอยู่ในน้ำยาดับกลิ่นเนี่ยเข้าไปมากเกินไป My God คือตายแบบนี้ก็ได้ด้วย อยากรู้จังว่ามันจะมีพวกการ์ตูนสืบสวนอะไรแบบโคนันที่เขาเอาการฆาตกรรมคนโดยการใช้สเปรย์ดับกลิ่นบ้างหรือเปล่ามันคงจะหาหน้าดูนะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาต่อกับโรคเด็ดกันเลยดีกว่าอันนี้ถ้าใครไม่ชอบเรื่องขยะแขยงนะครับแอดก็ขอให้เราใช้แค่หูเนี่ยฟังอย่างเดียวฮะอ่ะจะให้เวลาเอาหน้าหลบจากหน้าจอนะฮะ และระหว่างที่แอดกำลังให้เวลาเนี่ยถ้าหากใครว่างก็สามารถมาแวะเวียนเพจ Facebook IG ของ FNDiary ได้นะครับเพราะว่าเราก็จะมีการแรนดอมแจกสติกเกอร์ทุกต้นเดือนสำหรับคนโชคดีเหมือนกันโอเคหมดเวลามาต่อกัน โรคต่อมาฮะ trypophobia หรือว่าโรคกลัวรู ที่จะแบบเห็นอะไรเป็นรูรูหยุบหยับกันไม่ได้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรูชีสตุ่มเกสรดอกบัวไอ้พลาสติกกันกระแทกที่แบบเปาะแปะเปาะแปะเป็นเม็ดกลมๆนั่นนะครับ หรือว่าจะเป็นไอ้ไม่พูดดีกว่าเกรงใจคนกำลังกินข้าวเดี๋ยวก็จะฮากแตกกัน เอาเป็นว่าเราก็มาดูกับสาเหตุของคนที่เป็นโรคนี้กันหน่อยดีกว่าว่าทำไมถึงมีคนมากมายเลยครับที่เวลาเห็นแค่ไอ้รูรูธรรมดาเนี่ยและถึงรู้สึกขนลุกขนสู้กันเลย คือบางคนนี่ถึงกับแบบช็อกแล้วแบบทำอะไรไม่ได้กันเลยทีเดียวนะ ซึ่งอาการแบบนี้นะครับมันก็เป็นที่สงสัยของนักวิจัยหลายๆ คนเลย จนเขาเนี่ยต้องออกมาให้ทฤษฎีกันมากมายครับ ซึ่งมันก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่หลายอันเลยนะ อย่างเช่นเขาบอกว่ามันมาจากการวิวัฒนาการในการเอาตัวรอดของมนุษย์นะครับ ที่แบบเวลาเราเห็นอะไรจุดๆหยุบหยับเนี่ย มันก็มักจะไปเชื่อมโยงกับพวกแมลงสัตว์อันตรายที่อยู่กันยุยเยยุเยตอมศพอะไรพวกนี้ฮะ หรือว่าเป็นพวกบาดแผลเวอะหวะอสุภะอะไรทั้งหลายแหละหลาย ๆ คนตอนนี้บอกไหนแอดบอกว่าจะเกรงใจคนที่กำลังกินข้าวอยู่ขอโทษ คือจะบอกว่าสัญชาตญาณล้านปีที่เราได้สั่งสมมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ มันก็ได้สอนให้มนุษย์เราเนี่ยรู้จักระวังตัวจากสิ่งอันตรายร้ายแรงในธรรมชาติครับ ดังนั้นพอเราไปเห็นอะไรที่หยุบหยับแบบนี้นะครับ หัวสมองร่างกายเราเนี่ยมันก็จะเอาไปเชื่อมโยงกับอะไรที่ไม่น่าอภิรมย์เพื่อเป็นการแบบป้องกันว่าสิ่งนั้นมันจะอันตรายอะไรหรือเปล่า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะเข้าใกล้สิ่งนั้นครับ ซึ่งพอฟังคำอธิบายแบบนี้แล้วมันก็ดูน่าสมเหตุสมผลขึ้นมาหน่อยใช่ไหม เอาเป็นว่ามีโรคแปลกๆอะไรที่แอดยังได้พลาดไปหรือเปล่าก็สามารถเม้นมาบอกกันได้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย